สวัสดีค่ะเพื่อนๆสายสายวันนี้อากาศดีดีค่ะพามาชมข้าวนะคะ หนาแปลงนี้ข้าวออกรวงแล้วค่ะแต่ยังไม่แก่นะคะออกรวงสีอ่อนๆค่ะ ดูสิคะ งามงามไหมคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศทั่วทุ่งนะคะ สดงามเลยค่ะ ดูสิคะ ตอนนี้ก็เริ่มฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ สวยๆนะคะ อันนี้ยังไม่พอเกี่ยวนะคะ ก็เป็น เป็นบางแปลงค่ะบางแปลงเขาก็หน้าเกี่ยวแล้วค่ะพอเกี่ยวแล้วนะคะตอนนี้รถเกี่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศนะคะ สวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิคะ อากาศก็แจ่มใสค่ะ อากาศร้อนนะคะวันนี้ปลายฝนต้นหนาวค่ะเช้ามาก็ดูเหมือนว่าจะหนาวค่ะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ว้าวว้าวสวยงามมากเพื่อนๆรู้สึกว่าโล่งมากค่ะ ลมก็อ่อนๆนะคะลมไม่แรงค่ะวันนี้ค่ะ รู้สึกอากาศก็เย็นสบายค่ะแจ่มใสมากๆค่ะ พร้อมกับดูรวงข้าวไปด้วยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ดูค่ะดูนะคะนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็พาเพื่อนๆชมนะคะ ดูความงามของเขาค่ะ ป๊าบค่ะ ดูท้องฟ้าไปด้วยนะคะ อือหือ ค่ะ พาเพื่อนเดินไปรอบๆนะคะ รถเกี่ยวก็พร้อมค่ะที่จะมาเกี่ยวแล้วนะคะบางแปลงนะคะ แปลงนี้ยังไม่ยังไม่ยังอีกนานค่ะแปลงนี้ค่ะแต่แปลงใกล้ๆกันนี่อ้าวจะเกี่ยวแล้วค่ะรถมาแล้วนะคะพร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เขียวขจีไปทั่วทุ่งนะคะ บางที่ก็เหลืองทองอลามแล้วนะคะสดชื่นมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฤดูกาลนี้ก็คือ ทำนาค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ ฝนก็เริ่ม ซาแล้วล่ะค่ะคงจะไม่มีแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ สวยๆนะคะพาเพื่อนๆมาชมค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆว้าวงามจังเลยค่ะบรรยากาศแบบนี้ สดชื่นมากค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะของรวงข้าวค่ะ รู้สึกทำให้มีความสดชื่นมีความหวังค่ะ ที่จะทำนากันต่อไปละค่ะ นี่ค่ะ ว้าวๆพาเพื่อนๆมาชมนะคะความสวยค่ะ ครับ ขอบคุณนะคะ